ฝ่ายหญิงเนี่ยเวลากระเพาะปัสสาวะอักเสบวิธีป้องกันอันหนึ่งก็คือเราพูดอยู่เสมอว่าอย่าปาดสมมติเราล้างก้นนะคะหลังอุจจาระเนี่ยนะคะอย่าปาดจากข้างหลังมาข้างหน้าเพราะจากเชื้อโรคจากทวารหนักขึ้นมาที่รูปัสสาวะนะคะให้ปาดจากข้างหน้าไปข้างหลังและเวลาปัสสาวะทุกครั้งนะคะคนผู้หญิงไม่ควรจะฉีดน้ำ
ค่ะ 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 อืม
นะคะว่าเป็นเรื่องสนุกมากเวลาฉีดน้ำหลังปัสสาวะเพราะหนึ่งน้ำปัสสาวะมันไม่ได้มีเชื้อโรคนะคะถ้าเราปัสสาวะก็ซับให้แห้งอาจจะไม่ได้แห้งสนิทนักแต่ว่ามันไม่มีอันตรายเพราะว่าปัสสาวะไม่มีเชื้อโรคอาจจะมีกลิ่นกลิ่นของยูเรียแต่ไม่มีอันตรายแต่ถ้าเราฉีดน้ำนะคะจะเอาเชื้อโรคจากทวารหนัก
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าไปที่ช่องคลอดและรูปัสสาวะโดยเฉพาะสำหรับคนที่ภูมิต้านทานต่ำหรือคนที่อายุเยอะจะมาด้วยปัสสาวะอักเสบเพราะฉีดน้ำตลอดบางคนฉีดน้ำจนรูปัสสาวะบวมเลยก็มีนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อคือ คือกลัวว่าไม่สะอาดก็เลยฉีดเต็มที่เลย
ดังนั้น ใช่ค่ะและทีนี้อีกอันนึงคือหัวฉีดถ้าเป็นหัวฉีดสาธารณะนะคะก็การเพาะเชื้อในห้องน้ำสาธารณะเนี่ยงานวิจัยมีว่าอันดับหนึ่งคือหัวฉีดเลยมีเชื้ออีโคไลก็คือปนเปื้อนอุจจาระของคนอื่นนะคะ
อืม อา <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร